สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้ง และก็ผู้ที่ให้ความสนใจ ในด้านเครื่องเสียงกลางแจ้งที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้กับผมช่างกันโมซาวเทคนะครับพามาที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ตามมาดูส่องที่เว็บไซต์ของเอ่อเว็บเพจของคุณเจรานุวัฒน์บัวจันทร์นะครับค่าย k-tech นะครับ k-tech สุพรรณบุรี เพราะว่าที่นี่ก็เป็นแหล่งผลิต Power Amp นะครับ Power Amp ฝีมือคนไทยนะครับ ทั้งระบบหม้อแปลงระบบ Switching นะครับ ตอนนี้ก็มีรูปแบบใหม่ๆมานะครับ เป็น ClassAB แล้วก็ ClassD นะครับ มี สี่ Channel เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็รูปร่างหน้าตาเขาก็สวยงามใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งผมเข้ามาส่องในแฟนเพจของ k-tech สุพรรณบุรีนะครับไม่ทราบว่าท่านนี้เป็นเจ้าของหรือเปล่าครับ แต่ว่าเห็นเขียนว่าเป็นผู้ดูแลนะครับ น่าจะเป็นเจ้าของหรือว่าผู้ผลิตนะครับ k-tech นะครับ k-tech ตัวนี้ก็หน้าตาก็รูปลักษณ์หน้าตานะครับอ่ารูปลักษณ์หน้าตาก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ที่เห็นก็เป็น power amp นะครับ power amp มีตั้งแต่ หนึ่ง ยู หนึ่ง ยู ครึ่ง สอง ยู แล้วก็ power amp ตัวใหญ่บึกบึนเลย เป็นหม้อแปลงขนาดใหญ่ก็มีนะครับ ที่เห็นก็คือ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ power amp แบบ switching หนึ่ง ยู นะครับ ตั้งแต่ หนึ่ง ยู เขาก็มีผลิตตั้งแต่ switching ก็ พี เอ เจ็ดร้อย นะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ไม่ถึงหมื่นนะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะ ตามที่เขาประกาศไว้ แล้วก็มา U ครึ่งหรือ สอง ยู นะครับ มีตั้งแต่ พี เอ เจ็ดร้อย พี เอ สองพัน นะครับ พี เอ สองพัน แล้วก็มี สี่ Channel นะครับ แบบ switching นะครับ หน้าตาก็สวยงามนะครับ แล้วก็จัดเป็นสัดเป็นส่วนนะครับ การซ่อมบำรุงเขาก็ไม่น่าไม่น่ายุ่งยากนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะเป็น ClassD ClassAB อะไรเนี่ย ผมว่าการเปลี่ยนแผงอาจจะง่ายกว่าการซ่อมทั่วไปโดยก็ได้นะครับผมก็หน้าตาสวยๆนะครับ ตัวก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ถ้าใครชอบน้ำหนักเบาก็เล่น หนึ่ง ยู นะครับ เล่น หนึ่ง ยู เห็น แฟนคลับเขาก็ใช้เยอะนะครับ ใช้เยอะนะครับ k-tech มีการซื้อขายในกลุ่มนะครับ มีการซื้อขายในกลุ่มขนาด สอง ยู นะครับ สี่ Channel ก็โอเค Switching เขามีตั้งแต่ พี เอ เจ็ดร้อย นะครับ แล้วก็ พี เอ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ราคาก็ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ก็ถือว่าพอพอไหวครับ พอไหว น่าจะใช้ได้ แล้วก็มีระบบ Switching สี่ สี่ Channel นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นแบบหม้อแปลงนะครับ หม้อแปลงเขามีตั้งแต่ พี เอ ห้าร้อย นะครับ ราคาจะถูกกว่านะครับ หกพันเก้าร้อย อย่างเงี้ยนะครับ พี เอ ห้าร้อย ไปจนถึงขนาดใหญ่เลยนะครับ ขนาดใหญ่มหึมาเลยก็โอ้โห สามพันหกร้อย นะครับ น่าจะเป็น พี เอ สาม พันหกร้อย ClassAB นะครับตัวใหญ่มากนะครับราคาแพงสุดของเขาน่าจะเป็น สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับไม่ถือว่าเป็นราคาที่เอ่อเรียกว่าราคาผลิตแบบ handmade นะครับคืออาจน่าจะ ยังไม่ต้องมีค่าจ้างค่าอะไรมากมายนะครับก็เลยได้ราคาที่ดีมากเลยดีเลยทีเดียวเลยนะครับก็คือยังราคาอยู่ที่ไม่สูงครับผมเนี่ยนะครับเป็นตัวยักษ์ใหญ่ของเขานะครับแล้วก็ หม้อแปลงก็รูปแบบก็สวยงามนะครับรูปแบบก็สวยงาม ครับนอกเหนือจากที่เรากล่าวมานี้แล้วนะครับทาง k-tech เขายังมีผลิต แอมจิ๋วนะครับแอมจิ๋วแล้วก็มีรูปลักษณ์มีใส่กล่อง ใส่เคสด้วยนะครับนอกเหนือจากนั้นก็ยังจะมีลำโพงที่เป็น power amp Bluetooth นะครับเคลื่อนที่ด้วยนะครับแต่ว่าในที่นี้เรานำเสนอเฉพาะ power amp สำหรับเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับผม ผมเองก็ไม่เคยได้สัมผัสนะครับ k-tech แต่เข้ามา ส่องดูในเพจแล้วมัน หน้าตาดูดีมากนะครับ แล้วก็เนื้อในเขาก็จัดได้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับระบบ switching คู่ switching เดี่ยวก็มีนะครับระบายความร้อนอย่างดีนะครับผมส่วนปิดท้ายนะครับก็มีราคาจากทางตัวแทนจำหน่ายหรือว่าทางบริษัทของเขาทางร้านเขาออกมาให้ดูด้วยนะครับแบบเปิดเผยนะครับใครจะซื้อจะหาก็ติดต่อซื้อหาได้เลยนะครับส่วนผมก็มีแค่มาส่องแล้วก็พามาดูนะครับฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม